วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมา unbox ครับทุกคน แล้วนี่ก็คือของทั้งหมดที่ผมทำการสั่งซื้อมานะครับ
ชิ้นนี้ไม่ให้ผ่าน ด้านนี้คือยู่มาก ไอ้เหี้ยของอีเกีย
แต่เป็นอีเกียจีน
โอ้เติร์บุบด้วย <laughs> วุ่นที่อะไรชิ้นต่อไป เสียงกรวง
อันนี้เห็นเกาหลีเขาชอบใช
น่ารัก้ดีนะ ให้ผ่าน เอาไว้ถ่าย product อะไรเงี้ยสวยทุกคน มีเครื่องหมายห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบ
ดูหลายแบบมากเกินสิบแบบ
ชิ้นเนี้ยคือทีเด็ด
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผมเติร์ดนะครับ จากเพจอยากไปก็ไปครับผม เดินทางมา อี พี ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ <laughs> แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมา unbox ครับทุกคน นี่เป็นคลิปแรกที่ผมจะมา unbox นะครับ ซึ่งของทั้งหมดที่ผมสั่งมานั้นเป็นสินค้านำเข้าทั้งหมดครับ และเป็นสินค้าในหมวดของตกแต่งห้องทั้งหมดเลย คิดว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ ใช่แล้วครับทุกคน แล้วนี่ก็คือของทั้งหมดที่ผมทำการสั่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวจริงๆแล้ววันนี้ครับจะมีเพื่อนอีกคนนึงมาช่วยกัน unbox คนคนนั้นก็คือมด Wonder Boy ทุกคน
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้จะมา unbox ครับทุกคน
บ้าเนาะนี่คือเพื่อห้องนี้เหรอ ห้องแค่นี้ <laughs> คลิปนี้กูต้องพูดพอแค่ไหน
ไม่ต้องพอหรอก
โอเคสบาย
เพราะว่ากูไม่เป็นคน
โอเค ก็คือเห็นแล้ว จ้าเออยู่ตรงนี้
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
คัตเตอร์เนี่ย
เอ้ย
<laughs> นึกว่าไม้บรรทัด ไม่มีความคมเลย เอ้ย น้องคือต้นไม้เกียร์เกียร์เฮ้ยต้นไกลๆมันก็พอได้อยู่นะเว้ย
ใกล้ๆอ่ะ
ไม่ได้เลย
มันเป็นแบบ
เฮ้ยมันเหมือนของจริงอยู่นะไกลๆอ่ะมึงนี่สิ่งนี้กูให้ผ่านกูชอบ สิ่งนี้คิดว่าคืออะไรครับ แก้ว แจกัน
เออ สวยอยู่นะ
ให้ผ่านชอบว่าตะกร้าไม่
เฮ้ย
มันต้องใช่ต้องใช่แน่ๆซื้อมาทำไมชิ้นนี้ไม่ให้ผ่าน
ทำไม
ซื้อมาทำไม
น้องผิดอะไร
คุณคิดว่ามันคืออะไรครับ
อ๋ออันนี้
มีรู้ด้วยครับ ยังไม่จบกับงานต้นไม้
เขาแพ็คมาด
แพ็คมาดีนีะ
แพ็คเสมือนต้นจริง
โอ้
เฮ้ยแต่กระถางสวย
ไกลๆได้ไหมทุกคนทุกคนว่ามันแบบดูเหมือนไหมฮะไม่ชอบอันเนี้ยไม่ผ่านอันนู้นเหมือนกว่าแต่แต่ถ้าดูราคามันอาจจะโอเคก็ได้กูไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้กูไม่ชอบ
เอาจากสภาพ
เลยจากสภาพไม่ชอบ
เอาจากสภาพ
ชิ้นต่อไปดูด้านนี้ด้านนี้คือยู่มากจูจี้อ่ะ
ชูชี่
คุณคิดว่ามันคืออะไรครับ
แก้ว
เฮ้ยอันนี้สวยนะใส่กาแฟตอนเช้าถ่ายรูปเออชิ้นต่อไป
มันเป็นกล่องไทยเพราะว่าขนส่งส่งมาผิด
เออ ไอ้เหี้ยของอีเกีย
แต่เป็นอีเกียจีน
มันไม่เหมือนกันหรอมันเหมือนกันดิโอ้เติร์ดบุบด้วย <laughs> บู
จริงๆอ่ะมันสวย ไม่สวยหรอ เฮ้ยแต่กูชอบ ถ้ามันไม่บุบอ่ะ
เธอคิดว่ามันคืออะไรนี่ต้นไม้แน่นอนเติร์ด
จะสั่งต้นไม้มาทำไมเยอะแยะ
มึงเป็นบ้าเป็นบ้าเป็น poison ivy เหรอ กิ่งเขียวเขียวอ่ะแต่เขาแพ็คดีจังเลยเนาะเป็นรุ่นแบบ
แพงมากอันเนี้ยจำได้
ก็ของจริงน่ารักกรุบกรุบมินิมอล ผ่าน มันต้องไม่ใช่ของแตกมันต้องเป็น เหมือนเครื่องตกแต่งอะไรอย่างนี้ไหม อ่าคิวคิว
เฮ้ยนี่น่ารัก
ไม่ซื้อไม่เอาไม่ให้ผ่าน
ผ่านไม่ผ่านยังไง
ซื้อแบบเฮียอะไร
เห็นปะ
อุ้ยเฮียอะไรเปิดคาเฟ่เหรอ
น่ารักมาก ให้เดา
กรอบรูป ว่าวมั้งไอ้เฮียเอาใหม่ว่าว
เฮ้ยแต่แพ็กเกจ
อีเกียเหรอ
มาโอเค อีเกียห่าเลยล่ะเลิกอีเกียก่อนเนี่ย
เอาเหรอ
หนูตัดสิลูก เอาเป็นว่าอันเนี้ย สวยมากผงผ้าที่แบบมินิมอลมากๆอ้าวทุกคนไม่สวยเหรอนี่เห็นไหม
ชิ้นต่อไป เสียงมันกุมกรวง เอ๊ะ
เฮ้ย อันเนี้ยเห็นเกาหลีเขาชอบใช้
น่ารักดีนะ
เป็นแบบ flipping clock
ขอได้ปะ
ไม่ได้ไหม
คือพอถึงเวลามันก็
ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บอย่างนี้
อ๋อ ขอ
เป็นไม่ได้
อยากได้อ่ะเออถ่านถ่านให้ด้วยอ่ะ
อุ้ย โอ้ยน่ารัก
คือกูไม่เคยเห็นถ่านไซส์นี้นานแล้วอะ
อ๋อใส่นี่หน่อย
ไซส์แบบใหญ่
อ๋ออีเหี้ยนี่ เฮ้ยสวย
ไม่เอา
อันนี้โอเคมากๆสวยมากๆผ่านมากๆครับ
ชิ้นต่อไปแบนแบบแบนมากอ่ะ
กูยังคาใจกับพัตเตอร์อยู่เลย
เดี๋ยวไปเจอ คืออะไร
ไม่รู้ รูปโปสการ์ด
ถาดเสิร์ฟนึกถึงบนเครื่อง
โน
รับวัตถุดิบอะไรดีครับ
คาเฟ่หน่อยก็ไม่ได้
ให้ผ่านเอาไว้ถ่าย product อะไรเงี้ยสวยทุกคนตอนเช้าว่างกาแฟถ่ายก็สวย ดีดีดีอันนี้ให้ผ่าน ชิ้นต่อไป
เหนื่อยปะ อะไรวะ อ๋อ
อะไรอ่ะ ใส่ทิชชู่เหรอ
เออ
ดีนะ สวยดี
สวย
เออ ดีดีดี
แต่ยังไม่มีทิชชู่
ให้ผ่าน
เฮ้ย
กูเคยซื้อมาใช้เหมือนกันมึง แล้วสุดท้ายก็คือไม่ใช้เพราะว่าขี้เกียจเติมทิชชู่ กูก็แกะห่อแล้วใช้เลย
ให้เดา
มีเครื่องหมายห้ามเหยียบ
อะไรห้ามเหยียบ
เนี่ย เป็นรูปตีนกูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ห้ามเหยียบ คืออะไรก่อน
เลือกอยู่นานมากจริงๆ ดูหลายแบบมากเกินสิบแบบ ก่อนที่จะเลือกอันนี้ออกมา
ไม่ดีกูด่าเนาะ
ฮะ ทุกอย่างแบบแพ็คดี
นี่ครับ โคมไฟมีถุงมือให้ด้วย
จริงเหรอ
กันไฟดูด
จริงๆ รุ่นเนี้ยแม่งมีหลายแบบมากด้วยนะ
อืม
ฐานมันอะส่วนมากแล้วอะมันจะเป็นกระจกเว้ยฐานรุ่นเนี้ย
อืม
ซึ่งกระจกมันอะจะเป็นสี เหมือนกระจกที่มันอมเขียวๆอะปกติแล้วอะ
โอ้อืมอืมอืม
แต่อันเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบ เป็นรุ่นเหมือนแบบร่าง อีโว ของรุ่นนั้นเว้ย คือฐานมันอาจจะเป็นสีใสๆแบบนี้เลยทุกคน
You can hear them playing every day, and they won't stop until they say, someday we're all gonna be ringing that bell.
ไม่ถังเออ
One day we'll
สวยนะเติร์ด
that could liberate us, could take us out of hell. Come that day
พร้อมยัง
เปิดไม่ติด
ถ้าไม่ติดทำไงอ่ะมาเลยนะ
ห้าหนึ่ง
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ปิด
แต่จริงๆอยากได้สีขาว แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อ
เหยียบไปหนึ่ง
คนโอเค
เออ แล้วก็เลือกให้มันสว่างกว่านี้หน่อยนึงได้อยู่
สวย เอาหมุนก่อน
ได้ ให้ผ่าน
ต้องผ่านแล้วแหละอันเนี้ยเลือกนานจริง สวยมาก
เหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าชิ้นเป็นคลิปหน้าใช่ เราติดตามชมคลิปหน้านะครับ อีกสิบห้าชิ้น เตอร์บอกว่าชิ้นเนี้ยคือทีเด็ด รอดูกันนะครับ
แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ คลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้ที่เพจอยากไปก็ไปใน Facebook ครับ แล้วก็
แล้ว ถ้าไม่อยากไปอ่ะ
ก็ไป แล้วก็ผมรวบรวมคลิปทุกคลิปไว้ให้แล้วใน YouTube Channel WannaGo JustGo ครับผมไปกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้ แล้วก็ไปติดตาม มด Wonder Boy ด้วย
ไม่ได้อัพคลิปเลย
ช่องอะไรก่อน
ช่อง Wonder Boy ครับ ฝากช่อง Wonder Boy ด้วยนะครับ ซึ่งช่วงนี้มันไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่ครับ
ก็เยอะกว่าคลิปคลิปผมอะ โอเคทุกคน แล้วเดี๋ยวไปต่อกัน อี พี หน้ากับการ unbox อีก สิบห้า กล่อง
อืม
ไปมา คน ความพีก็คือ การเก็บขยะ